คุณผู้ชมครับทางทีมข่าว Workpoint ของเราเนี่ยได้รับการร้องเรียนจากกลุ่มกลุ่มหนึ่งนะครับเขาเรียกชื่อกลุ่มตัวเองว่ากลุ่มต่อต้านพนันออนไลน์นะครับคือ หลังจากที่ได้รับการร้องเรียนเนี่ยก็มีการตรวจสอบเขาบอกว่ามีการรวมกลุ่มในกลุ่มไลน์เนี่ยประมาณสองร้อยห้าสิบคนเป็นคนที่ได้รับผลกระทบจากการที่ว่าไปเล่นพนันออนไลน์แล้วก็ครอบครัวเนี่ยพังพินาศนี่นะ ก็เลยอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยจัดการกับพนันออนไลน์อย่างสิ้นซาก หนึ่งในนั้นก็คือนายนุนะครับ ก็ไม่อยากเปิดเผยตัวตนเป็นคนที่ส่งเรื่องร้องเรียนกับทีมข่าวแฉถึงกระบวนการของเว็บพนันออนไลน์บอกว่าเห็นโฆษณาเว็บพนันออนไลน์ผ่าน Facebook รวมทั้งมีเน็ตไอดอลชื่อดัง ไม่ว่าจะเป็นโป้อานนท์เนวัดดาวซึ่งถูกจับไปแล้วเนี่ยนะมาไลฟ์สดผ่าน Facebook ชักชวนให้เล่นบาคาร่าออนไลน์แล้วก็ยังมีหลายคนเลยทั้งยูทูบเบอร์แล้วก็คนที่เป็นผู้มีชื่อเสียงในโลกออนไลน์เนี่ยได้มีการมาไลฟ์สดวิธีการสอนเล่นพนันแจกสูตรแจกเงินสดนี่นะครับถ้าเกิดกดแชร์ไปตามกลุ่มต่างๆก็ยิ่งจะมีการแจกเงินสดให้ปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าเขาเสียเงินจากพนันออนไลน์และเกมออนไลน์เนี่ยสูงสุดเนี่ย สองแสนห้าหมื่น บาทในครึ่งวันเบ็ดเสร็จเนี่ยเสียเงินไป ห้าแสน นะตอนนั้นเหมือนคนเสียสติสาเหตุที่เลิกได้เพราะคิดว่าเล่นยังไงก็ไม่ได้คืนนะครับตอนนี้เลิกเด็ดขาดมาแปดเดือนแล้วเอาเดี๋ยวลองฟังเขาหน่อยฮะ
เริ่มต้นมาจากเน็ตไอดอลเนี่ยแหละครับ ก็คือเข้าไปดู ผมเป็นคนเล่นเกม เล่นเกมออนไลน์ประมาณนี้ลองลองเติมตั้งแต่สามร้อยบาท เฮ้ย ได้ว่ะ มันได้อยู่แป๊บเดียวครับ แล้วมันก็กินคืนหมด ผมอยากเลิกมากเมื่อก่อนอยากเลิกแบบ สารพัดทำร้ายตัวเองนะครับ สมัยตอนที่ติดนะ ผมวางเงินห้าแสนเอ้ยวางเงินไปสองแสนห้า ผมเสียภายในครึ่งวัน ผมทุบโต๊ะพัง ผมดึงผมตัวเอง ผมลงไปดิ้นเหมือนเด็ก ทั้งๆที่ไม่เคยเป็นอย่างนั้นเลย ชีวิตผมเคยดีกว่านี้มาก อย่า อย่าได้ลองต่อต่อให้เป็นแบบสองร้อยขำๆเนี่ย ผมเริ่มมาจากสองร้อยขำๆสามร้อยขำๆผมทุกวันนี้ผมหมดไปประมาณเกือบห้าแสนกว่าบาท อยากให้อยากให้จริงจังกับการจับกุมพวกนี้ครับ เพราะว่า ผมไม่อยากให้คนไทยถลำลึกไปกว่านี้
ล่าสุดในนายนุบอกว่าได้มีการตั้งกลุ่มไลน์เพื่อช่วยเหลือคนที่ติดพนันออนไลน์นะครับแล้วก็ประสบการณ์คนที่ติดพนันส่วนใหญ่ก็มีคล้ายความคิดคล้ายกันบอกว่าแรกๆเนี่ยเล่นไปเนี่ยพอได้เงินก็เกิดความโลภนะครับพอเสียก็อยากได้คืนถึงขั้นกู้หนี้ยืมสินมาเล่นมีทั้งนักธุรกิจที่เสียเงินจากพนันออนไลน์เป็นสิบล้านบาทหรือแม้กระทั่งเยาวชนอายุ สิบสาม สิบสี่ หลงไปเล่นพนันออนไลน์ก็เสียบางคนคิดอยากฆ่าตัวตายด้วย มีหลายคนเลยนะครับที่อยู่ในกลุ่มสองร้อยกว่าคนนะฮะรวมกลุ่มกันต่อต้านพนันออนไลน์เขาบอกว่าอยากจะให้ทางเจ้าหน้าที่ทางการเนี่ยจัดการกับปัญหาพนันออนไลน์ให้สิ้นซากเพราะถือว่าเป็นภัยสังคมอย่างแท้จริงนะครับนี่นะครับก็ร้องเรียนกับทีมข่าว Workpoint บอกต่อไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็เตือนภัยคนที่หลงจะไปเล่นพนันออนไลน์ให้ดูจุดจบของคนอื่นด้วยนะครับ หมดเวลาของบรรจงชงข่าววันนี้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตาม